มาจ้าพี่น้องคะพาพี่น้องจัดก๋วยเตี๋ยวไก่อีกแล้ว นี่ถ้วยนี้ห้องผู้ใดเอา เบิ้งพี่น้องจ้าพักงามๆมาจ้ะมากินก๋วยเตี๋ยวน้องทิพย์จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะ
มาพี่น้อง
มาพอกันทิพย์อีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ
ยามบ่ายพี่น้องยามบ่าย
ยามบ่ายสองสองสาว เพิ่นไปตึกป่าตะตีหาพี่น้องหันกะมา
เมื่อยเมื่อยพี่น้องข้าวเช้าเดะนี่
เพิ่นเอาปลาหยังมาให้เกาะ
ปลาแรดใหญ่พี่น้องโอ้คาผี
ปลาแลดไง ได้จักโลได้หลายบ่มื้อนี้
ได้อยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ โอ้ได้หลายเติบเดะได้ซาวสามสิบโลพู้นล่ะ
ได้หลายเติบ อืมขายหมดแล้วล่ะพี่น้อง
ขายเบิดแล้วหั้นจ่งมากินจ่งจ่งมาอั่น
ขายค่าบ่ เพิ่นโทรมาว่าสิกินปลาแรด
เฮ็ด จักสิเฮ็ดปลาอิหยังจักสิปลาราดพริกติบ่
ยังเกาะปลายังเกาะ เออปลาลาดพริกบ่หญิงฉันสิเป็นปลาเธอเฮ็ดเด้อซั่นโอเคจ้ะดอกพี่น้องก็เลย
เฮ็ดปลานึ่ง แต่ว่าปลานึ่งบักนาวก็แซ่บเดะ
เพิ่นเอามาแม่นแม่น มาแต่ว่าตอนนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวกับเพิ่นน่ะกินข้าวเช้าพร้อม
ข้าวเช้าบ่ทันกินเด้อพี่น้อง เบาหวานความดันพะยะขึ้นล่ะ
<laughs> อากาศก็เย็นเย็นเด้มื้อนี้
เอ้าคือบ่มีกะปิแหม
อืม <laughs> เดี๋ยวให้แม่ค้ามาก่อน มื้อนี้อยู่กันสามคนแล้วหุ่นมาหาก็มาซอยพี่น้องค่ะ
เราก็มาฮอดหว่างบ่ายโมงครึ่งสิบ่าย
โอ้ยแป๊บนึงเด้อพี่น้อง อันลูกค้าโทรสั่งของมาพี่น้องจ้ากินต่อรับออเดอร์พี่ตวงแล้วล่ะ แล้วบ่มีผู้ใดไปส่งพี่น้องน้องนัดไปซื้อของ เดี๋ยวพอดีท่านน่ะกินข้าวแล้วมันสิอืดก่อน
ก็สิแม่นอั่นกะหรี่หุ่นอุ่นศรีนี่ล่ะไปส่งหั้นล่ะ
แม่นให้กะลีไปส่ง
แม่ค้า
ขอกะปินะจ๊ะ
ขอกะปิแหน่จ้า
โอ้ย
ฮะ เฮ้ย เอามาส่งแหน่เถาะแม่ค้าจั่งใดสิมาโยนให้ลูกค้าวะเนี่ย
อืม แป๊บนึงนะพี่น้องลูกค้าโทรมา
แดกดากมึงเอ้ยคือศูนย์แท้หนิ
มามามาพี่น้อง
เสียใจเด้
ศูนย์
ว่ะ
ใจ
อื้อ
เป่ากินจักหน่อยก็รถหาเสียงมา รถหาเสียงมาเพ่งเขาอีกได้ปะเนี่ยเอ้า อืม อืมผักอ่อน
สิบบาทซั่นผักก็จนว่าพายเซ
อืม
หลายหลายแล้ว
อืม
ข้าวเช้าข้าวเช้า เส้นข้อยก็จนว่าอืดอัน
อืม
เบิด
อืดอีหลีพี่น้อง ผักขออย่าว่างบังบ่เหอะพี่น้องจ้า
บางบ่บางก็อุตส่าห์เบิ่งเด้อ
<laughs> มื้อนี้มาเพิ่นก็เดินทาง กลับบ้านค่ะกลับยโสธร มื้ออื่นก็มาแล้วพี่น้องไปเลือกตั้งซื่อ ไปใช้สิทธิ์ มื้อนี้ก็แจ้นแจ้นเบิดมื้อเลยมื้อนี้
อืม
อืม
ถ้าบ่พากันมากินตากแดดเนาะ
แซ่บผัก
จั่งแม่นซั้นจั่งแม่นเย็น
อืม เพิ่นหนาวพี่น้องไปลงป่ามา
น้ำก็เย็นเย็น รอให้ผู้ชายไปรับว่าซั้นเขาก็ขี่เรือหนีจาก
ก็มันตายเนาะผู้ชายมันเลยแหละเขาว่า
จากกระต่ายเถาะตายญ้อนผู้ชายเนี่ย
อืมตายตารับบ่
อืม หลายคนเดะที่เป็นบ้านำผู้ชายนี่ข้อย หมู่เจ้าเบิ่งข้อยนี่ข้อยว่านี่ โดยเฉพาะข้อย
อืม กินผักอันนี้กับก๋วยเตี๋ยวเข้ากันคัก
อืม แม่นตามสบายนี่
อืม อืม
มันเกิดไม่อืด จักหน่อยก็สิเบอร์นั้นเบอร์นี้ล่ะแล่นมาบัด
อืม
มันกลายไปแล้ว
อืม
กำลังลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าฟังอั่นตลกประถมเว้ากับเข้าท่าคือเพิ่นว่าเดะพี่น้อง มึงร้องว่าจั่งใดเกาะ
เขาว่าจั่งใดเนาะ เป็นนายกก็บ่จั่งเป็น เป็นได้นี่ญ้อนพี่น้องหลายติบ่
อืม เบอร์หนึ่ง เบอร์สองคันให้พันห้าข้อยสิกาหมดเรือนหั้นนะ
โอ้ ข้อยนี่จื่อบ่ได้อันนี้นะ
<laughs>
อันข้อยจื่อได้แต่อันเบอร์หนึ่งให้สองร้อยเนี่ย ข้อยสงสัยว่าแม่นอีหลีล่ะเนี่ย
คันเบอร์สองคันให้พันห้าข้อยสิกาหมดเรือนว่าซั้นพี่น้อง อยากหัวอยากหัว ก็แม่นความเพิ่นว่าเลยเนาะ ฟังแล้วมันก็อยากหัวพี่น้อง
เอาความจริงมาเว้าเนาะ
<laughs>
อันนี้บ่หมายถึงไผเด้อพี่น้อง เว้าม่วนกันไป
อืม
นั่นแหละ
ซำซ่ามี ซำซ่า อั่น หาง่ายพี่น้องฟ้าวกินก่อน
จักหน่อยหั้นสิบบาทว่าซั้นได้สองยอด
อืม
เดี๋ยวนี้สิบบาทได้สอบปุ๋ยหนึ่ง
จักหน่อยหั้นได้ซื้อแล้วขมพร้อม อันนี้มันบ่ขมมันหวานพี่น้องจ๋า
มันพอผักพอน้ำมันอมพอน้ำพอปุ๋ย
อืม บางคนพี่น้องถามทิพย์ไปจ้ะว่าไม่เห็นทิพย์กินผักเลย อีกอย่างหนึ่งคือบ่ได้กินอีหลีพี่น้อง อยู่ อยู่ อยู่แต่ร้าน อยู่ร้านแล้วมันหาซื้อยาก แล้วแถวนี้มันบ่มีผักให้กินพี่น้อง มันมีแต่แบบว่าผักลาบผักก้อยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้แบบมีผักกับแบบนี้เหมือนมันไม่ได้หาง่ายเหมือนตอนที่เราอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะ
หายาก มันมีเป็นยาม
อืม
ยามจั่งซี้แหละมันมีหลายนะ
อืม
ยามไม่มีก็อืด
แต่กี้
แต่อันนี้น่ะอืดนี่
<laughs> แต่กี้หาได้ง่ายอยู่เพราะว่าทิพย์บ่ได้เปิดร้านเดะพี่น้อง ขี่รถเข้าไปในเมืองบัดนี้ซั่วสิได้ ไปซื้อมาบ่แม่นซื้อมาน้อยน้อยเด้อจ้ะ ซื้อมาหลายหลายมาอัดใส่ตู้เย็นไว้เพื่อที่จะมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้แต่ยาม
เดี๋ยวนี้เห็นแต่รอย
อืม อืม
กะหล่ำก็สิแซ่บเดะเนาะ
อืม
อิหยังก็กินนั่นแหละเถาะ แต่ว่าเพิ่นซื้อมาสู่กินล่ะ
อืม
ปีนั้นปีนี้ถามหานั่นถามหานี่ มันยามมันซาเนาะอีปีนี้เขาสิว่าล่ะ
อืม อืม ทำไมอร่อยหรอก
อืมอยากมาร่วมงานตลอดเด้อนี่
บ่อยรับเส้น
นางสลอนี่
อืม หาคนเด้อลูกค้าเด้อ เราสิไปส่งให้ดอกจ้ะ มามีโอ้บับปี้ บับปี้จะเอิ้นเอิ้นกันเอิ้นบับปี้กับมามี
อืม
เขาเบิ่งอยู่เด้เนาะ เฮ้ยไปไสล่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพิ่นว่าแล้วว่ะ ไม่เป็นเหมือนเธอไปตึกป่าเลยว่ะ
บ่เกิดบาปพี่น้อง หนาวทั้งขับรถมื้อเช้านี่ อื้อ ค่อยไปล่ะ
อ่ะไปเองบ่ อืม
ไปเอง
สู่งานดีๆพี่น้อง อืม อืม
ไปล่ะ บ่ไปก็บ่มีอยู่มีกินล่ะ
เก็บให้แมงวัน อืม
บ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้ล่ะ เที่ยวแบมือแต่ขอ
เขาเฮ็ดเฝ้าหาเขาเฮ็ดเฝ้าหาหาใหม่เขายืม
อืม สิแบมือขอแต่เงินพ่อเงินแม่หั้น บ่ได้ค่ะ เราเลือกทางนี้แล้วเราต้องหาใช้เอง
เก็บไว้เพื่ออนาคต อืม แมงวันนะ
แล้ว
อืม คือปวดโพดแถบแบบบ่กินหยังคือบ่มา
ยังสอหล่อนี่ เอิ้นกันมาหลายหลาย
อืม ฮะ สิบบาท เอื้อยขายของผู้เดียว อื้อ
อ้าย ยำมือเจ้าของ โอ้ย เบิดเท่านั้น
แซ่บหลาย
แทนทัดมือบัดนี้
ฟ้าว จักฟ้าวหยัง
กินก็กินคนละถ้วยดอกบ่ยากกินดอก
ฟ้าวนำลูกค้าคือนำ คือนำลูกค้าไปส่งของ อืม
หาก่อนเถาะ สิได้เข้าไป สิได้เอาข้อยไปเข้าน้ำเกลือโรงบาลบ้าบ้านฮ่อมพู้นเดะนี่ ข้อยบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
อืม
อุ๊ย ทางตักบ่เข้าช้อนแท้ มันสั่นหยัง มือนี่ก็ดาย
เอาหรอก
เข้ามาแล้วก็หูเหี่ยวหนังยาน หูตาเสียบ่คือหูตาช้าง สั่นวอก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 อยู่
เป็นเมื่อยนี่
เมื่อยแล้วเนาะ
ซอยปิดร้านทุกมื้อพี่น้องทุกคืนคืนเพิ่นเมื่อกับตีหนึ่งตื่นตีห้าอีก
ไม่อยากกินกาแฟ
เพราะว่า
มันเหนื่อย
มันกาแฟกับเมื่อยบ่
แต่ว่าหั้นคักคักก็กินอยู่ <laughs> บ่ไหวอีหลีก็จั่งกินล่ะ
อืม
พอฝืนได้ก็ฝืน
อืมแซ่บเด้อ
ถ้ามันให้น้ำค่อยหอยมาค่านี่ก็ได้ อืม นัว ให้มันย่อยหยัง มือก็ได้ ให้มันสั่น ข้อยละเมื่อยนี่
เมื่อย
อืม
นอนล่ะอืม
นัว
ไปส่งของเราจะมานอน
มันอาบน้ำอยู่ อ้ายย้านแต่ปลาแรดตาย ฟ้าวปลาแรดมาใส่อ่าง อั่น อ่างไว้อ่างนำอ่างปลานิลของณัฐพรไว้
อืม
เฮ็ดปลาล้างพริกกิน นี่เฮ็ดปลานึ่งบักนาวก็บ่รู้
อืม
แต่เมนูนี้จักสิเมนูใด ตกลงกันก่อน เนื้อขาวจูนพูนพู้นเด้อ เฮ็ดปลานี่ ปลาแรดนี่
ตัวมันคือปลาปลานิ่นบ่
หือ คือปลานิลนี่แหละ
ไม่จากตัว
มีตัวหนึ่ง
บ่ก็ยังถือมาหลายตัว
เทิงปลานิลพร้อม
บ่
ปลานิลสองตัว ตัวละประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าปลาแรดหั้นพี้ล่ะ ตัวใหญ่เติบปลาแรดนะ
อืม มันเป็นบึงบ่ที่ไปยก
อืม มันเป็นอะไร เป็นสายส่วนตัวแหม แล้วไปเหมาจั่งซี้แหม คือจั่งสาย
อืม
อือ ยายทูนนี่ล่ะ
มาเท่าใดก่อน
มันตกคนละสามร้อยห้าสิบบาท
อืมไปจักคน
ก็บ่รู้คือกัน เขา เขาบ่ได้นับคน
อ๋อไปเหมาแล้วแล้วแล้วแต่คนสิได้บ่
แม่น
อืมบัดใด
ไปเหมาแล้วก็ สมมุติเงินหมื่นหนึ่งสิ ลงสิบคนก็หารกัน เงินหมื่นหนึ่งก็สิคนละพันประมาณนี้แหม
อืออือ อืมอ๋อก็ผู้ใดยกได้เท่าใดก็ของผู้นั้น
แม่น
อืมนึกว่ามันได้แล้วมาแบ่งกันอีก
อืม
คือหมานแท้ลูกคนอื่นหมานบ่
ฉันสวยเนาะ
บ่
อือ ฉันสวย
<laughs>
ฉันสวย
ตอบอย่างมั่นใจด้วยนะ <chuckles>
ฉันสวย ผู้ใดว่าบ่ ข้อยบ่งามก็ช่าง ข้อยงามล่ะ
อืม
ยืนหนึ่งในตำบล
อืม
ตำบลนี้มีอยู่สิบเจ็ดหมู่บ้าน นอกนั้นมีแต่ผีผี ข้อยน่ะสวย
สวยแบบคนหรือแบบผี
สวยแบบผีผีจั่งว่า
อืมอืม
แต่ผู้อื่นหั้นผีผีซื่อซื่อ
อืมกินหมดเสยพี่น้องว่าสิมาหมดถ้วยบักใหญ่เนาะเอาล่ะไปหาส่งของพี่น้องก่อน
สิไปส่งของเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย ลูกค้าเพิ่นสิท่า
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะตอบช้าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องคะหาเวลาว่างตอบให้อยู่จ้ะ
ยากยากพี่น้อง
อืมแม่นไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ